สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2560 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ มองผันผวนอยู่ในกรอบ 1,565 1,575 จุดนะคะ ก็ยังคงกลยุทธ์แบบเดิมนะคะ ในระยะสั้นนี้คงต้องจับตาดู 1560 ให้ดีนะคะ ถ้าไม่หลุดก็ยังคง trading ได้นะคะ ยังคงเลือกเป็น selective trading อยู่นะคะ แต่ถ้าหลุด 1560 ลงมาเมื่อไหร่ให้ทยอยลดพอร์ตก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามากระตุ้นความคึกคักของตลาดนะคะ SET Index ของเราก็คงจะผันผวนไปตามการเก็งกำไรผลประกอบการนะคะ ซึ่งก็คงเริ่มต้นที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่จะเริ่มประกาศ ในสัปดาห์นี้นะคะ ไปจนถึงปลายสัปดาห์หน้านะคะ วันที่ 21 กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่ายังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ตื่นเต้นนะคะ ข้างนอกยังไม่ได้มีอะไรใหม่ๆที่มีนัยยะนะคะ ส่วน fund flow นะคะ ในแง่ของนักลงทุนต่างชาติเองต้องบอกว่า ก็ขาดแรงหนุนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ในขณะที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีการถือ short position นะคะ อยู่ใน Set 50 Index Futures ค่อนข้างเยอะนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนมา month to date ประมาณสักเกือบ 27,000 สัญญานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณที่ดีนักต่อในเรื่องของกระแส Fund Flow นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่า trading ได้นะคะ บนความระมัดระวังไปก่อนนะคะ จับตาที่ 1560 นะคะ แล้วก็รอผล ประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์มาชี้นำตลาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นนะคะ เมื่อวันศุกร์เรา take profit ตัว short sell DTAC ออกไปนะคะที่ 50 บาทนะคะ แล้วก็ยังคงถือสถานะต่อสำหรับ short sell RS นะคะ iLink Major นะคะ KKP BCH แล้วก็ Karmart นะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะ ไม่ได้มีเสนอหุ้นเพิ่มนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยเราตัดขาดทุนตัว DTAC ออกไปนะคะ ก็พอดีกรอบระยะเวลาในการลงทุนที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะสำหรับหน้าแรกเราเป็นถือ short นะคะ ส่วน ในหน้าหุ้นติดชาร์ตเนี่ยเป็นตัว long นะคะ เพราะฉะนั้นก็ take profit ตัว short แล้วก็ cut loss ตัว long ไปนะคะ ในส่วนของ หุ้นตัวอื่นถือสถานะต่อนะคะสำหรับ Com7 นะคะ Short Sell Q House นะคะ iLink S11 นะคะ แล้วก็สำหรับตัว D ยังคงถือสถานะต่อแต่จุดปรับจุดตัดขาดทุนนะคะ มาที่ 8.40 บาทค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ